สวัสดีครับ วันนี้ผม SJame นะครับ วันนี้มี ID Level 50 เข้ามานะครับ เป็น ID Level 50 ปี 2016 นะครับ สีน้ำเงิน ID สามารถเปลี่ยนชื่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมโปเกมอนกันนะครับ โปเกมอนก็จะมีทั้งหมด 1,462 ตัวนะครับ มีเมกากาดอนด้วยนะครับ หินอัพ 9,000 กว่า 9,000 กว่านะเกือบตันนะครับ คืออัพได้ยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูม่อนคร่าวๆประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราดู Regen IV 100กันนะครับ ว่ามีกี่ตัว Regen มายาแล้วก็ IV 100นะครับ มาเช็คกัน มีทั้งหมด 5 ตัวนะครับ มีมิวทู IV 100นะครับ อัพตัน มีเยเทลนะครับ IV 100อีกนิดนึงตันครับ มีลาติออสนะครับ อัพตัน เอ้ยไม่ตันครับ แต่หินเมกา9,600นะครับ เยอะมาก มีไดออซิดนะครับ IV 100มีเลจิสติลนะครับ IV 100เดี๋ยว ต่อไปเราจะมาดูโปเกมอน shiny กันนะครับ มีทั้งหมด144 ตัวนะครับ shiny กราดอนเยอะนะครับ ID นี้ อัพเมกาได้นะครับ shiny มีประมาณนี้นะครับแซปดอส มอลเทสมีนะครับโฮโอและโคซ่า shiny มีนะครับเซอร์นิสลูเกีย โบริซอน แทนโดรัสนะครับเรจิร็อก ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดู มี shiny สโนแลกร่างแรกด้วยนะครับ ซึ่งหายากมากนะครับ ย้ำเลยว่าหายากมากจริงๆ ฟักออกยากนะครับ สามารถเทรดได้นะครับ ใครจะซื้อไปเทรดเข้าไอดีหลักตัวเองก็ได้นะครับ นี่เดี๋ยว เมลทัน shiny มีนะครับ อัพได้นะครับ แต่ผมยังไม่ได้อัพ เกดอ shiny มีนะครับ candy เยอะนะครับ10,000กว่า ประมาณนี้นะครับดิโต้ shiny มีพิจูร่างแรกนะครับ shiny นะครับ ซึ่งก็หายากยากเหมือนกันนะครับ ออกยากมาก เทรดได้นะครับ มีแฮปปี้ shiny นะครับ ตัวอุ้มไข่ร่างแรกนะครับ เดี๋ยวเลื่อนลงไป ประมาณนี้ครับ เราจะไปดูส่วนของ regen นะครับ ว่ามันมีเท่าไหร่นะครับใน ID regen มีทั้งหมด 286 ตัวนะครับ รวมมายาและอันตาบีทนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดู นี่ลาติออสตัวนี้ก็อัพได้ ส่วนใหญ่อัพไว้นะครับ บางตัวก็ยังไม่อัพนะครับ แต่สามารถอัพได้ ตำนานค่อนข้างเยอะนะครับ มีฮูป้าด้วยนะครับ ฮูป้าร่างใหญ่นะครับเราเลื่อนลงไป ฮูป้าค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เรจิร่างนี้มีนะครับ รู้สึกว่าจะมีครบ2ร่างนะครับ ที่ปล่อยมาแล้วตอนนี้นะครับ นี่ครับ มีร่างแดงด้วย เลื่อนลงไป มีเชมินด้วยนะครับ เชมินมีเปลี่ยนฟอร์มได้นะครับ วิธีนี้มีนะครับ จิราชิมี เซเลบี้มีครับ ครับประมาณนี้ เราไปดู IV 100กันนะครับ IV 100มี 101 ตัวนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็นั่งพร้อมใช้งานนะครับ อัพตัน หน้าแรกส่วนใหญ่จะอัพตันหมดนะครับ นี่นะครับ อัพเวล50 พร้อมใช้นะครับ เคมันโอมีนะครับ IV 100 อัพตัน ก็คือใช้ตีบอสตียิมได้ยาวๆนะครับ มาเลื่อนลงไป ก็มีประมาณนี้นะครับ มี2ตัวนะครับ อันนี้ยังไม่ได้แปลงนะครับ ต่อไปเราจะมาดูม่อนโปเกมอนสำหรับต่อสู้ลีกนะครับ ID นี้มีค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นสายลีกด้วยนะครับ ID นี้ มีทั้งหมด 131 ตัวที่เปิดท่าพร้อมลงลีกนะครับ นี่นะครับ Master League ก็มี Ultra ก็มีนะครับนี่ 2,500 1,500 ก็เยอะนะครับ เยอะเลยครับ 1,500 rank 1เพียบนะครับ พร้อมใช้ ครับ ต่อไปเราจะพาไปดูสถิตินะครับ เดี๋ยวดูโปเกมอน แปลงเมกาได้มีเยอะนะครับ นี่ครับ ตัวที่แปลงเมกาได้ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดู PVP กันนะครับ ลีก ID นี้ตีไป 7,700 ครั้งนะครับ win อยู่ 3,900 นะครับ ได้รับดัตมา 8,800,000 ครับ rank เก่าที่ขึ้นได้อยู่เอระดับ 2,300 แต้มนะครับ ถือว่าสูงอยู่นะฮะ มีเสื้อ rank เก่าด้วยครับ เดี๋ยวผมพาไปชมท่า pose และ item นะครับ ที่ได้ ที่ ID นี้มัน ID นี้มีนะครับ มีท่าเลเวล50นะครับ ท่าเลเวล45ท่าเลเวล47นะครับ ท่าเลเวล43ท่าจับแมลงนะครับ ท่าดอกไม้ไฟนะครับ อันนี้ไฟเย็นนะครับ ต้องเติมบัตรนะครับ แล้วก็มีท่าโต้คลื่นนะ อันนี้ท่าใหม่ล่าสุดครับ เติมบัตร170กว่าบาทนะครับ อันนี้มีนะครับ แล้วก็มีท่าแรง20นะครับ ชุดครบนะครับ ท่านี้ แล้วก็เสื้อที่ใส่ก็เป็นชุดแรง20ที่ชั้นก่อนนะครับ ก็มีนะครับ ก็คือพร้อมเล่นมากนะไอดีนี้ ผมเสนอขายอยู่ที่ 11,000 บาทนะครับ สามารถต่อรองได้นะครับ สนใจติดต่อทักเฟซผมมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ